ติดสอนในมหาลัยนะครับก็จะติดเรียกตัวเองว่าอาจารย์ต้อง ขออนุญาตความเคยชิน ทีนี้ผลงานที่ยื่นมาหลักฐานมาเป็นไงครับกรรมการพอผ่านเจ้าหน้าที่กรองเบื้องต้นกรองเฉยๆเบื้องต้น นะครับแล้วเขาก็ถ้าไม่มีอะไรขาดตกบกพร่องในเรื่องเอกสาร เขาส่งมาคณะกรรมการอนุกรรมการก็จะส่งให้กับกรรมการ ตรวจ แน่นอนครับถ้าเอกสารมีความชัดเจนโอ้ผลงานเพียงพอนะที่เรามักจะใช้คำว่าผ่านเนี่ย จริงๆอาจารย์อยากใช้คำว่าเพียงพอมากกว่าใช้คำว่าผ่านมันผ่านอะไร ใช่ไหมฮะเพียงพอป่ะเพียงพอที่จะเชิญมาคุยกันไหม นะครับเพียงพอเนาะเพียงพอเชิญสอบสัมภาษณ์มาคุยกันหน่อยนะครับตรงนี้แหละครับเราได้แสดงความรู้ความสามารถเราประสบการณ์ของเรา ไม่มีใครหรอกครับที่จะ perfect ในทุกๆด้านถูกไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าเราควบคุมงานมาล้วนๆมีหลายท่านถามอาจารย์ครับผมควบคุมงานล้วนๆเลยไม่เคยออกแบบมา ผมมีสิทธิ์ขอได้ไหม ผมก็พยายามไปเปิดอาจารย์ก็พยายามไปเปิดดูไม่เจอนะว่ามีห้ามอ่ะมีข้อห้ามไม่มีข้อห้ามนะครับอย่าลืม แต่อาจารย์อยากจะบอกพวกเราทุกท่านในที่นี้ว่า แต่เวลามาสอบสัมภาษณ์เขามีสิทธิ์สอบถามเรื่องการออกแบบเบื้องต้นได้นะเพราะเราก็เรียน Reinforced Concrete Timber and Steel Design มาอย่างเงี้ยเขาถาม basic เบื้องต้นได้ ยกตัวอย่างเช่นการออกแบบคอนกรีตเสริมเหล็กแบบหน่วยแรงใช้งานกับ วิธีกำลังเนี่ยมันต่างกันยังไง เขาก็ถามได้เบื้องต้น แต่ถ้าท่านออกแบบมาล้วนๆโอ้แน่นอนเขาก็ถามควบคุมงานหน่อยรู้จักไหมเข็มเจาะทำยังไงอย่างเงี้ย เขาก็ถามได้รู้ไหม soil boring SPT คืออะไรเขาก็ถามได้แต่ว่าเขาก็จะไม่เจาะไปทางภาคปฏิบัติเยอะเขาก็จะถามรายการคำนวณ ไปเยอะๆเลยถูกไหมฮะเพราะว่ารู้ว่าเน้นซึ่งตรงนี้เขาดูจากอะไรเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง ว่าเขาควรจะถามไปทางไหน เราก็ให้เครดิตกับผู้ ที่เป็นกรรมการสอบ นะครับโอเคนะครับ และเวลาเราเข้าไปสอบเราก็ต้องมีความเชื่อมั่นในตรงนั้นเราทำได้ครับพวกเราทำได้นะครับเชื่อที่อาจารย์พูดเถอะ ทีนี้ถ้าผลงานเนี่ยไม่ชัดเจนครับ ไม่ชัดเจนยังไงอ่ะ คลุมเครือเหลือเกิน ในบางเรื่องเอ๊ะทำทั้งหมดหรือเปล่าอาคารเบ้อเร่อเลย นะครับหรือว่าเป็นถนนใหญ่มาเลยเป็น interchange ใหญ่ๆเลย ไม่ได้เขียนขอบเขตงานให้ชัดเจนว่าตัวเองเนี่ยจริงๆดูตรงไหนดูทั้งหมดเลยเหรอคนเดียวดูไหวเหรอ ไม่ชัดเจนเขาถามครับทีนี้เขาก็ถามกลับมาเลย ถามกลับมาเราก็ต้องชี้แจงถามกลับไปวนอยู่ตรงนี้กี่รอบแล้วครับ ปัจจุบันถ้าผลงานเนี่ยเขียนถูกต้องเข้าข่ายเข้าเกณฑ์เรียบร้อยเนี่ยนะครับเพียงพอเนี่ยประมาณ2เดือนถึง2เดือนครึ่งนี่เขาเรียกสัมภาษณ์แล้ว นะครับโอเคนะครับ ปัจจุบันเนี่ยจากการที่อาจารย์พยายามกระตุ้นให้พวกเราขอเถอะครับจะได้ไปเป็นพี่เลี้ยงให้กับพวกภาคี ที่เขาจบมาใหม่ๆน้องๆนะครับพวกเราจบมาหลายปีแล้วก็ขอเราจะได้เป็นพี่เลี้ยง ไปช่วย take care เป็นการพัฒนาวิชาชีพพวกเราขึ้น <coughs> โอเคต่อนะครับ ทีนี้ปรากฏว่าถ้าผลงานนั้นโอ้ไม่ไหวเลยมันไม่ใช่เข้าข่ายวิศวกรรมควบคุมเลย ดูแล้วเนื้องานนิดเดียวมากเลยเล็กน้อยมากเลย อันนี้ปฏิเสธครับ ท่านก็ต้องไปเก็บผลงานมารอ อีกหลายเดือนอีกหลายปีอย่างนี้เป็นต้น กว่าจะมายื่นใหม่ได้ นะครับอันนี้ก็คงเห็นภาพแล้วนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดผลงานท่านผ่าน ถ้าผลงานท่านผ่าน ถ้ารอบเดียวผ่านนี่โอ้โหนั่นหมายความว่าไงครับผลงานนี่เขียนถูกเข้าตามากเลยนะครับแหมเรามีผลงานเราโชว์เราเขียนเป็นด้วยไง คือจริงๆท่านทำงานมาท่านเขียนเป็นเนี่ยความหมายคืออะไรท่านเขียนรายละเอียดซึ่งเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง พออาจารย์เขาเห็นว่าผ่านปั๊บเขาเชิญสอบเชิญสอบปังปั๊บปัจจุบันสอบออนไลน์ เมื่อก่อน face to face ใช่ไหมครับ ถามว่าระยะเวลาในการสอบ แค่1 ชั่วโมงฮะไม่เกินนี้หรอก บางท่านอาจจะยาวขึ้นไปหน่อยแต่ก็ไม่ประมาณนี้ไม่ใช่บอกโหไปกำหนด2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงสอบเสร็จปั๊บทั้งกรรมการผู้สอบทั้งผู้สอบมึนเดินกันออกมา ไม่ใช่อะครับ หลักๆจริงๆเนี่ย1 ชั่วโมง เรามีการกำหนดกันไว้อย่างนี้นะครับ เกณฑ์การสอบนั้นนับตั้งแต่70คะแนนขึ้นไปถือว่าผ่าน ของเราแค่เท่าไหร่ครับ71 72เราถือว่าผ่านเหมือนกันไม่จำเป็นต้องไป90เนี่ย ใช่ไหมฮะ โอเคนะครับเข้าใจนะครับแต่ถ้าต่ำกว่า70คะแนนทำอะไรครับ อาจารย์เขาบอกว่าไปอบรมหน่อยสิแน่มีอบรม หรือรายงานดีเขียนรายงาน อบรมหรือรายงานก็แล้วแต่เมื่อทำเสร็จเขามีกำหนดเวลาภายใน60วันภายใน30วัน พอทำส่งเสร็จเรียบร้อยปังปั๊บเข้าคิวต่อเพื่อจะกลับเข้ามาสอบแก้ตัวครับ แล้วก็จะมีคำถามหลายท่านถามว่าอาจารย์ครับ ไอตอนที่ให้ไปเขียนรายงานเขียนเรื่อง static load test เนี่ยสมมติ เวลากลับเข้ามาจะถามเฉพาะ static load test หรือเปล่าไม่จำเป็นครับถามได้เหมือนเดิม แต่ส่วนใหญ่เขาก็จะเน้นไปว่าแหมครั้งที่แล้วนี่นะเราขาดตรงนี้นะเราก็ต้องเน้นตรงนี้ ส่งท่านไปอบรมอย่างเงี้ยครับท่านอาจารย์หลายท่านก็เคยเล่าให้ฟัง ไปอบรมเรื่องนี้พอกลับมาต้องตอบเรื่องนี้ได้ อย่างนี้อันนี้เป็นเรื่องยกตัวอย่าง ไม่ต้องไปกังวลนะเรื่องของการที่เราจะสอบวนไปวนมาเนี่ยมันไม่สุดท้ายก็ต้องผ่านจนได้นะครับนี่ให้กำลังใจนะครับไม่ใช่ทำให้เสียความรู้สึกหรือเสียกำลังใจ ทีนี้ทุกท่านครับ ท่านจะเห็นมีข้างล่างเขียนว่าสอบข้อเขียนเห็นไหมฮะ สอบข้อเขียนเนี่ยส่วนใหญ่แล้วได้ทำไมถึงถูกส่งไปสอบข้อเขียนก็เพราะคะแนนเราต่ำมากครับ ตอบอะไรแทบไม่ได้เลย นะครับอาจารย์ก็บอกมาหาไหนๆก็ให้แก้ตัวอีกทีไปสอบข้อเขียนดูที่เผื่อจะผ่าน ก็ลองประเมินดูนะครับว่าการสอบข้อเขียนนั้น กี่เปอร์เซ็นต์ครับถึงจะถือว่าผ่าน จำนวนคนนะฮะจำนวนคนนะฮะจำนวนคน ที่ไปสอบ100คนเนี่ยจะผ่านสักกี่คน นะครับ อาจจะ 15% 20% เพราะฉะนั้นถูกส่งไปสอบข้อเขียนเพราะอะไรฮะหลายท่านบอกอาจารย์ผมไม่มีเวลาเตรียมตัวเลยสอบข้อเขียนนี่ผมพลาดแน่นอน ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นหลายท่านก็เองก็อาจจะปฏิเสธ การสอบข้อเขียนยื่นผลงานใหม่ก็แล้วแต่อันนี้ก็เป็นสิทธิ์ของท่าน นะครับแต่ที่แน่ๆหนึ่งรอบของการยื่นเอกสาร อาจารย์อยากใช้คำว่าหนึ่งรอบ ยื่นเอกสารปั๊บเนี่ยมีการสอบ2ครั้งครับ มีการสอบ2ครั้ง นะครับถ้าสอบครั้งเดียวผ่านก็จบเลยแต่ถ้าสอบครั้งแรกไม่ได้เขาก็ให้แก้ตัวครับอันนี้ไม่ต้องไปกังวลนะครับ โอเค ทีนี้เกณฑ์ในการให้คะแนนมีอะไรบ้างครับ ข้อมูลส่วนตัวสมัยก่อนเรามาก็ต้องแต่งตัวเรียบร้อยไม่ต้องถึงขนาดผูกไทมาใส่สูทมาไม่จำเป็นบุคลิกภาพแต่ไม่ใช่ใส่รองเท้าแตะมา เอาเสื้อออกนอกกางเกงอย่างนี้ก็ไม่ใช่ไม่ให้เกียรติสถานที่อันนี้ยกตัวอย่าง เขาก็ดูบุคลิกของความเป็นผู้นำของเราเป็นยังไงบ้าง ความเป็นผู้นำของเราก็คือ มีความเชื่อมั่นในตัวเอง ในระดับที่เพียงพอนะครับเขาก็แค่ประมาณนะครับแต่งตัวเรียบร้อยไม่ได้อะไรมาก วิสัยทัศน์ในการทำงานมาตรฐานในการทำงานมีมาตรฐานอะไรตรงไหนไหมอ้างอิงไหมความสามารถในการถ่ายทอดให้ผู้อื่นลูกน้องตัวเองจะถ่ายทอดให้เขาได้ยังไงอย่างเงี้ยความสามารถในการแนะนำ หรือควบคุมการประกอบวิชาชีพความรอบรู้ในเรื่องจรรยาบรรณเห็นไหมที่บอกไว้จรรยาบรรณนี่โดนถามแน่นอนนะครับมีกี่ข้อ อาจจะไม่ถามอย่างนั้นไหนลองยกตัวอย่างจรรยาบรรณเนี่ย มีอะไรบ้างอย่างเงี้ยครับ ปฏิบัติงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริต ไม่ละทิ้งงาน ทำงานโดยยึดหลักปฏิบัติและวิชาการอย่างเงี้ยก็ แสดงว่ารู้แล้ว ไม่จำเป็นต้องท่องเป๊ะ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 มานะครับทักษะการทำงาน ความสามารถในการพัฒนางาน มันต้องมีแน่ๆนะครับแต่ละท่านก็จะมีความเชี่ยวชาญไปในแต่ละอย่างไปทำงานทางด้านไหนไหนมา ความเชี่ยวชาญในสาขาของงานที่ขอเลื่อนระดับนั้นๆท่านที่ออกแบบโครงสร้างเหล็กก็จะชำนาญมากกว่าโครงสร้างคอนกรีตเสริมเหล็กอันนี้เป็นเรื่องธรรมดา นะครับ อันนี้ จากประสบการณ์ก็เคยเจอนะครับ ท่านที่ออกแบบทางด้านโครงสร้างเหล็กท่านก็จะพูดโอ้โหเรานั่งเคลิ้มเลยก็มีเพราะเขาเก่งจริงแฮะเขาทำงานตลอดมีความสามารถในการแก้ปัญหาเพราะเจองานมาเยอะ ในงานที่ตัวเองทำถูกไหมฮะทำได้นะครับ ทีนี้กรณีคะแนนต่ำกว่า70คะแนน เวลาสอบตั้งแต่70คะแนนขึ้นไปถือว่าผ่าน กรณีคะแนนต่ำกว่า70คะแนนเนี่ยเขาให้แก้ตัวใช่ไหมฮะเมื่อกี้ที่พูดไปแล้ว ถ้าคะแนนอยู่ระหว่าง50ถึง69คะแนนเนี่ย ไม่ฝึกอบรมก็เขียนรายงาน ไม่ฝึกอบรมก็เขียนรายงาน ส่วนใหญ่คะแนนเกือบจะได้แล้วเขาจะให้ไปอบรม แต่ถ้าคะแนนต่ำลงไปหน่อยก็จะรายงานพูดง่ายๆก็ไล่เป็นเกรดนะอบรมมารายงานรายงานไปต่ำกว่า50สอบข้อเขียน โอเคนะครับ